จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับคลิปนี้ทางเราจะทำการคำนวณตัวเลขดับนะคะตัวเลขดับบนนะคะดับบนทุกหลักสำหรับสูตรคำนวณแล้ว การคำนวณทุกๆงวดที่ผ่านมานะคะทางเราจะไม่เคย ทำการคำนวณดับบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันเลยนะคะ ไม่เคยลงคลิปเลยสำหรับสูตรดับนะคะแต่สำหรับวันนี้ทางเราจะทำการคำนวณนะคะดับบนทุกหลักมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับ สูตรคำนวณดับบนของเรานะคะคือดับทั้ง3ตัวเลขเลยนะคะทั้ง3ตัวชุดข้างบนเลยนะคะดับบนทุกหลักนะคะในงวดวันที่1กรกฎาคมพศ63นะคะสูตรนะคะคือเอานะคะเอา3ตัวบนมาบวกกันเลยนะคะจะไม่มีตัวเลขนะคะที่ออกมาในงวดใหม่เลยนะคะ จ้ะ สำหรับ การแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะทั้งหมดก็ได้9 2 4 6 7 งวดที่ผ่านมานะคะสำหรับดับบนของเรานะคะขอทำการคำนวณ7งวดที่ผ่านมานะคะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ สำหรับการคำนวณนะคะ เอาหลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยนะคะหลักร้อยเลข7 7บวก7นะคะ14 14บวก4นะคะ18 18ได้เลขเด่น8นะคะ สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก2 2 7สำหรับการคำนวณตัวเลขดับบนของเราในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นเลข8นะคะผลออก2ตัว3ตัวบนในงวดถัดมา2 2 7เพราะฉะนั้นเลขเด่นของเราที่คำนวณได้ตัวเลข8นะคะไม่มาเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ3ตัวบนออก2 2 7การคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบนเลข2 2บวก2ได้4 4บวก7 11ได้เลขเด่น1นะคะสำหรับผลออกรางวัลเลข ขอโทษนะคะรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก403การคำนวณเลขเด่นตัวดับในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข1ผลออก3ตัวบนในงวดถัดมา403เพราะฉะนั้นเลขดับของเราในงวดนี้เลข1นะคะไม่มาเลยนะคะสำหรับงวดนี้3ตัวบนออก403 เราไปทำการคำนวณต่อนะคะ หลักร้อยเลข4 4บวก3ได้7ได้เลขเด่น7นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณตัวเลขดับในงวดนี้คำนวณได้เลข7นะคะผลออก3ตัวบน938เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณนะคะเลขดับของเราตัวเลข7นะคะในงวดนี้ไม่มาเลยนะคะสำหรับงวดนี้3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยเลข9 9บวก3 12 12บวก8 20ได้เลขเด่น0นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก4 4 6การคำนวณเลขดับบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นเลข0นะคะสำหรับผลออก3ตัวบนในงวดถัดมา4 4 6เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณตัวเลขดับของเราในงวดนี้เลข0นะคะไม่มาเลยนะคะสำหรับงวดนี้3ตัวบนออก4 4 6การคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยเลข4 4บวก4ได้8 8บวก6 14 14ได้เลขเด่น4นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณเลขดับในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลข4นะคะผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นการคำนวณตัวเลขดับในงวดนี้ไม่มาเลยนะคะสำหรับงวดนี้ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยเลข0 0บวก9ได้9 9บวก5 14 14ได้เลขเด่น4นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 6 7สำหรับการคำนวณตัวเลขดับในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นเลข4นะคะผลออก3ตัวบนในงวดถัดมา5 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขดับในงวดนี้เลข4นะคะไม่มาเลยนะคะสำหรับงวดนี้3ตัวบนนะคะออก5 6 7เรามารับการคำนวณต่อนะคะ หลักร้อยเลข5 5บวก6 11 11บวก7นะคะ18 18ได้เลขเด่น8สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก9 6 7การคำนวณตัวเลขดับในงวดนี้คำนวณได้เลข8นะคะ ผลออก3ตัวบนในงวดถัดมา9 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณตัวเลขดับในงวดนี้เลข8นะคะไม่มาเลยนะคะสำหรับงวดนี้3ตัวบนออก9 6 7นะคะ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1กรกฎาคมนะคะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขดับของเราในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นอะไรนะคะ หลักร้อยเลข9 9บวก6 15 15บวก7นะคะ22 22ได้เลขเด่น2นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับสูตรคำนวณตัวเลขดับบนทุกหลักของเราในวันนี้คำนวณได้เลขเด่นเลข2นะคะเลข2นะคะเลขตัวดับของเรานะคะ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับตัวเลขดับของเราในวันนี้สำหรับคลิปนี้ทางเราคำนวณได้เลข2นะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรทุกๆสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ